สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งในหน่วยกลางวันกลางคืนเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆค่ะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบบทเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเคลื่อนไหวและจังหวะพร้อมๆคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบบทเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งที่คุณครูเตรียมมาให้เด็กๆในวันนี้ สนุกสนานกันไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกสนานนะคะ เด็กๆสามารถกลับมาฝึกฝนเคลื่อนไหวประกอบบทเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งได้อีกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ